สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆที่สวนครับ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับนะครับเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศมาฝากครับ <laughs> เออ นะเมฆงามบ่ครับ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งไฟกันเด้อ อ่าโอ้เมื่อนี้เมฆสวยครับ ปาน จิตรกรเอาสีมาแต้มท้องฟ้าแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ท้องฟ้ามันจะเลอะๆสีหน่อย นะครับ ความงาม ความสุข ทางสายตาที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อหา <laughs> อ่านะครับ พระอาทิตย์ตกฟังทางทางนี้ครับ นะเบิ่งกกใหม่ผมเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ใกล้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มเขียวแล้วครับสามเดือนกว่าๆครับ สระมรกตเรา หลังจากโดน น้ำให้หน้าลงไปปนครับสีคุณก็เริ่มกลับมาเขียวอีกแล้วครับ นะครับ ผมมักท้องฟ้าว่ามือนี่นะครับ บรรยากาศมันไห้เนี่ย เมฆ เมฆสวยๆ ไม่มีทะเลดูแล้วก็ดูท้องฟ้านะ <laughs> งามบ่พี่น้องงามบ่ ฝนบ่ตกนะครับมื้อนี้เออกลางวันก็ครึมๆทำท่าสิตกก็บ่ตก มันไปตกอยู่ละเอียด อนาคต ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ นะครับ ต้นไม้ขึ้น ทางซ้ายทางขวานะครับ สิเหลือทางย่างอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับตรงกลางนะครับ วาดฝันไว้ว่าเป็นจังซั่นนะ <laughs> ก่อนอื่นต้องปลูกต้นไม้ให้รอดก่อนเพื่อนๆนะครับ อืม ค่อยๆ เติมแต่งไปนะครับ สระน้ำใกล้จะเต็มแล้วล่ะครับ นะครับ แล้วเกินสองเมตรแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะจากกันด้วยบรรยากาศ ชิวๆนะครับ เมฆสวยๆนะครับ เป็นความทรงจำดีๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามได้นะครับ มีอย่างก็ทยอยอัปเดตให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม